เคล็ดลับรักมั่นคง 7 ปีไม่มีเบื่อ นักร้องหนุ่ม rain ได้มาเป็นแขกรับเชิญเปิดใจเล่าเรื่องราวชีวิตในช่อง YouTube Season B รวมถึงเรื่องราวความรักกับภรรยาคนสวย คิมแทฮี หนึ่งในสามสิ่งที่ดีที่สุดที่ผู้ชายสามารถทำได้ในชีวิต คือการทำให้พ่อแม่ยิ้ม ทำให้ภรรยายิ้ม และทำให้ลูกๆยิ้ม สามสิ่งนี้สำคัญมาก ถ้าทำแบบนั้นได้ คุณก็มีชีวิตที่ประสบความสำเร็จ แค่ช่วยล้างจาน ทำความสะอาด หรือกอดเธอจากด้านหลังเท่านั้น หลังจาก rain แต่งงานกับคิมแทฮีในปี 2560 ทั้งคู่ก็มีลูกสาวด้วยกันสองคน ซึ่งปัจจุบันส่งเสียให้เรียนต่อ ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ และทั้งคู่ร่วมกันซื้ออาคารในเขตซอโซกรุงโซลในราคา 68 ล้านเหรียญสหรัฐ และซื้ออาคารในอัพกูจองโรดิโอในราคา 12 ล้านเหรียญสหรัฐ